หลังจากถูกจับกุมซีอุยถูกสอบสวนอย่างเข้มข้น โดยในเวลานั้นมีรายงานว่าเขายอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าเด็กถึง หก รายในหลายจังหวัด ทั้งประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพ นครปฐม และระยอง เรื่องเล่าที่แพร่หลายระบุว่าเขากระทำไปเพราะความเชื่อว่าการกินตับหรือหัวใจมนุษย์จะช่วยเสริมพลังและรักษาโรคประจำตัวได้ อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์และนักสิทธิมนุษยชนจำนวนมากได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความถูกต้องของคำสารภาพดังกล่าว พวกเขาชี้ให้เห็นว่ากระบวนการการสอบสวนในยุค สองพันห้าร้อย ยังไม่มีมาตรฐาน และข้อกำหนดด้านสิทธิมนุษยชนเหมือนในปัจจุบัน ซีอุยเองก็เป็นชาวจีนที่พูดภาษาไทยได้น้อยมาก การสื่อสารกับตำรวจจึงต้องอาศัยล่าม ซึ่งอาจเกิดความคลาดเคลื่อนหรือการตีความผิดพลาด อีกทั้งยังมีข้อกังวลเรื่องการชี้นำคำให้การ หรือการบังคับสารภาพเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ผู้มีอำนาจต้องการ ในขณะเดียวกัน หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในช่วงเวลานั้นยังอยู่ในระดับพื้นฐาน ไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือเทคโนโลยีทันสมัยในการพิสูจน์ความเชื่อมโยงของผู้ต้องหากับคดี การโยงตัวซีอุยเข้ากับเหตุการณ์ในหลายจังหวัดจึงอาศัยเพียงคำสารภาพและพยานแวดล้อมที่อาจไม่แน่นหนานัก ยิ่งไปกว่านั้น แรงกดดันจากสื่อและสังคมที่ต้องการให้คดีนี้คลี่คลายอย่างรวดเร็ว ทำให้กระบวนการพิจารณาคดีเป็นไปอย่างเร่งรัด ศาลตัดสินให้ซีอุยรับโทษประหารชีวิตในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง